I say Reiki you say Raika เซมาเลิฟเลยวันนี้ขอเสนอ Magic Moment in Football ตอน Gerrard Tackle ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนผ่านหมุนไปข้างหน้า กาลเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนผัน เชกเช่นเดียวกับวงการฟุตบอล ที่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยน วิธีการเล่นของฟุตบอลของแต่ละทีมก็ย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา สไตล์การเล่นที่ดุดันผ่านักเตะตัวเป้งๆของแต่ละทีมก็ลดน้อยลงไป เซมาเลิฟเลยจะพาคุณย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่วงการฟุตบอล มีการแข่งขันอย่างดุเดือด การปะทะกันแบบสุดตัว ทุ่มสุดใจแบบไม่มีกั๊กผ่านผู้ชายที่มีชื่อว่าสตีเฟน เจอราร์ด เจอราร์ดเป็นผลผลิตของโรงงานฟุตบอล Liverpool อะคาเดมี่ โดยเข้าร่วมเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของสโมสรตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ โดยแรกเริ่มเขาเริ่มเล่นมิดฟิลด์ทางด้านขวา และมิดฟิลด์ตัวกลาง ในช่วงที่เขาค้าแข้ง เขาเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน กัดไม่ปล่อย เราจะเห็นได้จากการเข้าบอลของเขา ที่เรียกได้ว่าคู่แข่งเป็นต้องหยองกันเลยทีเดียว Magic Moment ฟุตบอลตอน Gerrard Tackle คลิปนี้ ผมได้รวบรวมโมเมนต์ที่เจอราร์ดเข้า tackle คู่ต่อสู้ ชนิดที่ว่ากัดไม่ปล่อย แถมยังเป็นการสกัด tackle ที่ขาวสะอาด เรียกได้ว่า ใครจ่ายบอลช้า ขี้เลี้ยง ลูกพี่เจิดคนนี้ยุคสมัยกลัดมัน มึง ตาย
Goal gave Liverpool. It's just by that goal that they lead here. Steven Gerrard, the man who was substituted at Goodison Park in October for being.
Og Sløgedal Moa legger igjen der. Gerrard takler tøft på høyre. Det er helt riktig å dømme på den, synes jeg, fordi han kommer inn med knottene først her, selv om han tar.
It's all their threat and the, uh, the boost that the early goal gave Liverpool. It's just by that goal that they lead here. Steven Gerrard, the man who was substituted at Goodison Park in October for being too...
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆที่เรามีมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ